ครับ ก็สวัสดีช่วงเช้าๆ นะครับ ของวันพุธนะครับ ที่ 8 มีนาคม 2566 นะครับ สำหรับในเช้าวันนี้นะครับ ซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับ ก็มีมีดมานำเสนอทั้งหมดจำนวน 6 เล่มนะครับ โดยทั้ง 6 เล่มนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ ขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ปักหมุดด้วยทองเหลืองนะครับ รัดหวายปอกเก้านะครับ สวยงามมากนะครับ เรามานำเสนอขายในราคาเล่มละ 800 บาทนะครับ ในราคาเล่มละ 800 บาทนะครับ ปกติเราขายที่ราคา 1,280 บาทนะครับ วันนี้เรามาเสนอขายราคาเล่มละ 800 บาทนะครับ ถือว่าถูกสุดๆ นะครับ คุ้มสุดคุ้มนะครับผม ครับ สำหรับรายละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่ 1 นะครับ ใบมีดยาว 10.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.2 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลนะครับ ส่วนเล่มที่ 2 นะครับ ใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.1 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่ 3 นะครับ ใบมีดยาว 11.2 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่ 4 นะครับ เล่มที่ 4 ใบมีดยาว 11.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้ว ท้องกว้าง 2.1 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่ 5 นะครับ เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว 12 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลนะครับ เรามานำเสนอขายในราคาเล่มละ 800 บาทนะครับ สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ นะครับผม นะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ 0619600789 นะครับ 0619600789 นะครับ หรือทาง ID Line 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับ ติดตามผลงานได้ทางเพจโรงตีมีดรวยทันใจนะครับ เพจโรงตีมีดรวยทันใจ หรือ Facebook นะครับ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับผม นะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับ หรือเราเปลี่ยนเล่มใหม่ให้เลยนะครับ หากมีปัญหาอะไรนะครับ หรือหากลูกค้าไม่พอใจเราก็ยินดีคืนเงินให้นะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0639845673 ครับ 0639845673 นะครับ ในราคาคุ้มสุดๆ นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม